สวัสดีครับน้องแอน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้กิตินะ ThaiTime Channel มาอีกวันหนึ่งในโครงการของลุงกำนันจรูญ
ใช่ค่ะ คือร้านเกียงไกรน้องดาวของเรา
ครับผมขึ้นเยอะเลยนะตอนนี้นะ
เยอะมากค่ะ ตอน
โอ้โหขายดีไหมตอนนี้ขายดีไหม
ตอนนี้ก็ขายดีได้เรื่อยๆค่ะก็
ได้เรื่อยๆ
พอขึ้นปุ๊บก็ส่งปั๊บเสร็จปุ๊บก็ส่งปั๊บเลยค่ะ
ก็อย่างนี้แหละคนทำบ้านฝีมือดีอ่าคนก็เชื่อถืออ่าเขาขายได้เรื่อยๆจะจะเป็นไงคือบ้านเนี่ยยังไงคนต้องการ
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะก็คือเราเราไม่ได้เป็นบ้านน็อคดาวน์เหมือนสมัยก่อนนะคะ
ต้องการเยอะ
ตอนนี้เราคือบ้านที่อยู่จริงๆเลยค่ะหลังใหญ่ค่ะ
เออ และโดยเฉพาะทำหลังใหญ่
ใช่
อย่างขายถูกมาก
ค่ะ
นะคือเอากำไรนิดเดียว เพื่อ
เออราราคาจับต้องได้ค่ะ ราคาสบายกระเป๋าได้เลยค่ะ
เออ อ่าถือว่าขายถูกจริงๆนะท่านผู้ชมกิติก็พยายามสรรหาบ้านที่มีคุณภาพและราคาถูกมาฝากเพื่อนๆวันนี้ก็อีกวันหนึ่งน้องแอนอยากนำเสนอบ้านข้างหลังเราเนี่ยที่อยู่ข้างหลังเนี่ยทรงอะไร
อันนี้จะเป็นทรงจั่วค่ะ
ทรงจั่วนะ โหหลังใหญ่นะ
หลังใหญ่ค่ะหลังนี้ยกสูงด้วยค่ะ
ยกสูงอีก โอเคฝาอะไรอันนี้ฝาอะไร
อันนี้จะเป็นฝาเกล็ดผสมฝาเทียมค่ะ
เมื่อกี้อาเดินดูแล้วนะรู้สึกว่าเราจะประยุกต์นะ
ใช่ไปประยุกต์ได้เอาสองแบบรวมกันค่ะ
เรื่องสองฝานี่มารวมกัน เออจากข้างด้านข้างนอกเนี่ยเป็นฝาแป้นเกล็ด พอข้างในฝั่งนู้นจะกลายเป็นฝา
ฝาเทียมค่ะ
โอ้โหดูนะครับท่านผู้ชมลุงกำนันคิดอะไรก็ไม่รู้ครับคือพยายามทำฉีกแนวแล้วออกมาแล้วสวยงามมาก
สวยค่ะ
เราไปดูด้านในดีกว่า
เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยค่ะ
โอเคครับไปด้านในเลย
ค่ะ ตรงนอกบ้านนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพนักพิงค่ะระเบียง ตอนนี้ยังเป็นไม้หยิบๆอยู่เลยนะคะ เรายังไม่ได้ทำการลงสีเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปชม ข้างๆบ้านกันด้วยค่ะ
อืมนี่คือคือตัว ข้างฝั่งด้านซ้ายมือกิตินะ
ใช่ค่ะ
นี่ลักษณะของฝาแป้นเกล็ดนะฮะเห็นไหมท่านผู้ชม หลังใหญ่
เป็น เป็นฝาเป็นเกล็ดแบบไม้ใหญ่นะคะ
อืมโดยเฉพาะเสาน้องแอน
เสานี้ใหญ่ค่ะ
ใหญ่จริงๆ
เสานี้ก็เกือบหน้าแปดเลยค่ะ
แต่ว่าเรากรอนะเราไปเหลามัน
คือ ใช่
ก็เหลืออ่อนๆนิดๆแต่ว่าถือว่าหน้าแปดนะท่านผู้ชม นะโดยเฉพาะคานเสโอ้โหเนี่ยดูคาน ดูใต้ถุนบ้านเลย นะดูใต้ถุนบ้านเลย โอ้โหนะฮะลายไม้นะเห็นนี่กระดาษยังสียังไม่ได้ลงนะเป็นไม้ดิบอยู่นะ
ใช่ค่ะ ลายไม้นี่ก็จะสวยงามค่ะ
อืมแล้วก็นี่ตามตามรอดน่ะ เล่นกลึงด้วยนะ กลึงแล้วมันมนมนนะน้องแอน
ค่ะ คือ
เออ
เราจะเก็บรายละเอียดของงานทุกอย่างเลยค่ะ
อืมนี่ฮะโครงการของเกรียงไกรบ้านน็อคดาวน์ฮะของลุงกำนันจรูญอีกวันนึงฮะที่กิติ ThaiTime Channel ได้มานะฮะ อ่ะ ไปดูในบ้านดีกว่าน้องแอน
ค่ะเดี๋ยวเราไปชมในบ้านกันค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมข้างบนกันเลยนะคะ
อันนี้ก็ขึ้นบันไดถึงห้าขั้นบันไดฮะ มาถึงก็ชานพักอีกประมาณหนึ่งเมตร
อันนี้หนึ่งเมตรสามสิบค่ะ
หนึ่งเมตรสามสิบ อีกทีอีกทีพูดใหม่
อันนี้ขึ้นมาก็จะเจอชานพักบันไดนะคะหนึ่งเมตรสามสิบค่ะ
โอเคครับ ขึ้นบันไดไปอีกห้าขั้น
ใช่ค่ะขึ้นบันไดไปอีกห้าขั้นแล้ว พอขึ้นมาแล้วเราก็จะเจอระเบียงหน้าบ้านค่ะ
โอ้อันนี้คือยังทำไม่แล้วเสร็จ นะ
อันนี้อันอันนี้ยังทำไม่เสร็จค่ะตรงนี้ก็คือจะเป็นระเบียงหน้าบ้านระเบียงหน้าบ้านเราก็จะใส่ให้พนักพิงเป็นรูปตัว แอล เลยค่ะ
อืมฝ้าเพดานยังไม่แล้วเสร็จอันนี้ไม่ว่ากัน อ่ะมาดูประตูหน่อย
ประตูจะเป็น บานเลื่อนแบบเปิดออกสองฝั่งค่ะ
ก็คือสไลด์นะน้องแอนนะ
ใช่ค่ะ
ความสูงของประตูเท่าไหร่เนี่ย เกินสองเมตรไหมช่าง สองเมตรนะฮะอ่าก็เปิดประตูปั๊บก็เจอนี่เลยครับ ทีมานกำลังทำงานอยู่ อ่าน้องแอน เดี๋ยวเราไปหามุม
อันนี้สายเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทำงานไปเรื่องของเขา อ้าว พาเยี่ยมชมบ้านแต่ว่ามันอาจจะไม่สมบูรณ์เพราะเราทำได้แค่ประมาณได้แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ ตอนนี้ ใช่ค่ะตอนนี้ยังแปดสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ค่ะตอนนี้ส่งฟรีทั่วประเทศไทยเลยนะคะคือส่งฟรีทั่วไทยเลยค่ะ
เออเราก็ขอ โอ้โหคำ คำนี้ลูกค้าชอบมากเลยส่งฟรีทั่วไทยเพราะว่าบ้านอย่างบ้านหลังใหญ่แบบนี้นะน้องน้องแอนนะโอ้โหต้องส่งหลายคันรถเลยนะ
ค่ะ ค่ะ ก็อย่างเงี้ยก็ต้องสามสี่คันรถอะค่ะ
อืม เออเดี๋ยวนี้ก็ส่งอย่างขนส่งเราก็คิดกิโลเมตรละเกือบร้อยบาทนะ
ใช่ค่ะแต่
เอออันนี้ส่งฟรีทั่วประเทศไทย
แต่ของเราส่งฟรีค่ะไม่ว่าจะไกลที่ไหนเราก็ส่งฟรีค่ะ
โอเคครับ อืมคุยนานแล้วเราลาท่านผู้ชมเลยครับน้องแอนสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม